สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้ ก็ หลังจากเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทาง Channel YouTube ช่อง DOPPER นะครับหรือ DDT Channel เก่าแล้วก็ เพื่อนๆใน Facebook นะฮะที่ว่า เพื่อนๆก็ได้รับทราบข่าวแล้วนะครับว่าผมเกิดอุบัติเหตุก็คือมันมีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าผมกระทันหันแล้วผมชนนะฮะ สรุปก็คือผม กระดูกเท้าแตกนะฮะกระดูกเท้าแตกแล้วก็ เจ็บตรงซี่โครงนะแต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นละ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ คอมเมนต์มาให้กำลังใจนะครับก็ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วก็สามารถเดินแบบ โดยไม่ใช้ไม้ ได้ประมาณ 3-4 เมตรเดินได้แล้วฮะแล้วก็ยืนได้ ยืนได้ละก็ถือว่าดีขึ้นมากนะครับ ไหนๆมันก็ชนแล้วนะฮะแต่ว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะครับใน ทั้งในเฟซแล้วก็ใน Channel YouTube ด้วยนะครับสอบถามมาว่าพี่ชนมาแบบนี้เลยพี่ก็ จะจัดทรงใหม่เลยไหมนะฮะก็ คือตอนนี้ด้วยการ ไม่ได้ทำงานด้วยนะฮะแล้วก็ เงินที่ใช้รักษาตัวแล้วก็ ยังมีหนี้ที่จะต้องจ่ายครับมันก็ ใช้งบประมาณไปเยอะเหมือนกันก็เลยว่า จะ ยังไม่ Custom นะครับก็คืออาศัยว่าจัดทรงไปเรื่อยๆก่อน จัดทรงใหม่ก่อนแต่ว่าจัดทรงโดยที่ไม่ตัดนะครับ ก็คือผมตั้งใจอยู่แล้วว่า ผมจะไม่ตัดนะฮะเพราะว่าผมเคย ทำรถ custom มาแล้วแล้วก็ ผมเป็นคนที่ชอบออกทริปนะฮะช่วงหน้าฝนหน้าร้อนอะไรนะผมชอบออกทริป แล้ว ผมเคย custom มาคันหนึ่งแล้วคันนี้มันดีดนะฮะมันไปช่วงหน้าฝนอ่ะก็คือถ้าเจอฝนต้องจอดนะครับขี่ลุยไม่ได้มันก็ลำบาก ถามว่าผม custom ได้ไหมผม custom ได้นะฮะทำแบบแต่งแบบสุดๆก็ได้แต่ว่าผมเลือกที่จะเน้นจัดทรงเอามากกว่าเพราะว่า ผมเน้นใช้งานจริงนะครับใช้งานออกทริป อะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าโอเค ก็ แจ้งเพื่อนที่ถามมาในช่องนะฮะว่า พี่จะจัดทรงเลยไหม ผมบอกว่าผมไม่จัดนะครับ ก็คืออาจจะ ใช้ท้ายอยู่ใช้ท้ายเดิมนั่นแหละแต่ว่าตัดย่นให้มันสั้นลงอาจจะอันนั้นอาจจะทำแต่ว่าผมจะไม่ทำแบบว่า เป็น Scrambler เลยคือที่บังโคลนท้ายสั้นๆเลยตัดท้ายสั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยผมคงไม่ทำนะครับเพราะว่ามันไปหน้าฝนลำบากมาก ก็คือผม เน้นขี่ออกทริปนะฮะใช้แบบนี้ดีกว่า เพราะไอ้เคสนั้นน่ะผมเคยทำมาแล้วนะฮะคันเก่าผมทำมาแล้วแล้วมันแบบ โหมันดีดมากมันดีดมากทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะข้างหน้าก็ดีดขึ้นแบบหน้ากาก ชิวหมวกข้างหลังก็ดีดเต็มหลังเต็มหัวเลยผมก็เลยไม่เอาดีกว่า ก็เดี๋ยวรอชมกันแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้ผมก็ทำได้ประมาณนึงละเดี๋ยวให้ชม ก็เนี่ยฮะสภาพจากที่ชนมาก็ มีหลายอย่างนะฮะที่จะต้องเปลี่ยนก็เรือนไม้นี่ก็ต้องเปลี่ยนฮะอันนี้ผมเพิ่งไปเคลมมาเองนะครับแล้วตอนนี้ก็คือว่า ไม้ตัวนี้ใช้ไม่ได้ละ ไปดูครับเห็นไหมไม่กลับ ไม้ตัวนี้ใช้ไม่ได้แต่ว่าไม้ตัวนี้ใช้ได้อยู่แต่ตัวนี้ใช้ไม่ได้ฮะเดี๋ยวก็ลอง ถามศูนย์ดูก่อนว่าเฉพาะชุดเนี้ย กับ เขาเรียกเคสมันอะเคสตัวนี้มีขายหรือเปล่าขายแยกหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวถามเช็คดูก่อน ไมค์มันไม่กลับครับ เดี๋ยวเห็นไหมไม่ขยับละ โอเคแล้วก็มีสาย ABS ที่ต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็สายเร่งทั้งหมดเพราะว่าผมจะ เปลี่ยนมาใส่แฮนด์สูง10 นิ้ว ตัวนี้ละ แล้วก็ถังที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ คือถังมันทะลุ ผมก็เลยว่าคิดว่าเดี๋ยว แค่จัดทรงใหม่ก็พอ ผมจานฉายผมก็ยังไม่เสียนะครับแต่ว่ามันเสียแค่ตัวหลังอะ เขาเรียกเคสมันเหรอเคสหลังอะ เสียแค่ตัวนี้ครับแต่ไฟหน้านี่ยังใช้ได้อยู่เดี๋ยวดู ยังใช้ได้ครับ แล้วก็มีสายคลัตช์ที่จะต้องเปลี่ยนนะฮะสายคลัตช์ ตัวนี้แข็งมากนี่ตัวนี้ครับ แข็งมากนี่ปิ้นมามีคดเล็กน้อยเดี๋ยวดัดเอา เห็นไหม แข็งมากแข็งมาก หูช้าง แล้วก็มีไอ้ที่เปลี่ยนนะครับ crash bar ผมเบี้ยวหมดนะครับดีมาก เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวดูข้างโน้นข้างนี้จะน้อยกว่า ดูฮะเครื่องไม่เป็นอะไรเลย เครื่องไม่เป็นอะไรเลยนะฮะเพราะว่านี่ crash bar ตัวนี้ฮะกันได้อยู่อย่างนี้ กันได้จริงๆเครื่องคือฝั่งนี้ไม่เป็นอะไรเลยแต่ฝั่งนี้นะฮะมันเละมันเยอะมากก็คือมีร่องรอยนะครับนี่ คือ ดูสภาพของ กันล้มนะฮะนี่ของผมไม่ใช่เป็นแบบดัดนะครับเป็นแบบเชื่อมเห็นไหมเนี่ยเชื่อม นี่มันจะเป็นเชื่อมต่อเอาเพราะว่าผมไม่มีแท่นดัด แต่ที่ผมทำขายอยู่ก็คือแบบเป็นเชื่อมแบบนี้นะครับ มีรอยเชื่อมเป็นข้องอแต่เห็นไหม ชนแรงขนาดนี้ไม่หักครับ เต็มที่ก็ยุบแต่ว่า เนี่ยฮะข้างนี้มันเยอะมาก มันก็ มาโดนตรงนี้หน่อยนึง แล้วก็ มันเบี้ยวมาโดนตรงนี้หน่อยนึงฮะจากตรงนี้ ที่โดน มันมาพาดตรงนี้ฮะก็ โอเคถือว่าป้องกันได้ดีอะฮะเพราะว่ารถผมล้มแบบปิ้นแรงมาก แต่มีรอยแค่นี้นะครับถ้า ไม่มีกันล้มนะครับหรือเป็นกันล้มที่มีเฉพาะขาตัวเนี้ย โดนแน่นอนเผลอๆฝาแข็งแตก แต่ คือตัวที่ผมทำมันจะมีตัวค้ำกลางด้วย ค้ำกลางด้วยมันก็เลยกันกระแทกได้อันนี้รถผมแบบหมุน หมุนเลยนะฮะ ก็ ถือว่า เซฟได้เยอะมากนะฮะจากที่ชนมา แล้วก็เดี๋ยวไปดู อันนี้ก็จะใส่แฮนด์นี้นะครับตอนนี้สั่ง สาย คลัตช์ใส่คันเร่งของระฆังทองไปละ แล้วก็จานฉายนี้อาจจะใช้ของเดิมไปก่อน กับแฮนด์กระจกก็ยังดีอยู่ แล้วก็ที่พังนะฮะก็มีฝาข้าง หูล็อกแตก มีหูล็อกแตก นี่ข้างใน เนี่ย หูตัวนี้ เฮ้ยมันหูตัวในรถนี่หว่า เฮ้ยฝาข้างใช้ได้ เดี๋ยวต้องสร้างหูในรถหูที่ มันติดกับตัวรถใหม่นะครับต้องสร้างใหม่ แต่ฝาไม่เป็นไรแสดงว่าฝาไม่เป็นไรเดี๋ยวทำสีเอา แล้วก็นี่ฮะมีท่อไอเสีย แต่ก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นทรงใหม่ จะออกแบบอีกทรงนึงเป็นทรงแบบ ไม่รู้อะ อีกทรงนึงเดี๋ยวผมจะทำทรงใหม่แล้วแบบว่าจะทำ ปากออกสัก2 นิ้วครึ่งเพราะปกติเนี่ยปากมันออกแค่2 นิ้ว ปากนี่จะทำเป็น2 นิ้วครึ่งนะแบบเอาเสียงแบบบึ้มบึ้มบึ้มเลย โอเคก็ประมาณนี้ครับ ท้าย อนาคตผมอาจจะตัดนะครับแต่ว่าใช้ยูตัวเดิม ใช้ยูตัวเดิมแล้วย่นมาแล้วก็ตัดให้มันแหงนขึ้นหน่อยแล้วก็ จะใส่บังโคลนหลังใหม่ให้มันแบบ ขึ้นไปอีกนิดนึงประมาณนี้ นะฮะอันนี้อนาคตแต่ ตอนนี้ทำแค่ขี่ได้ก่อน
ฮัลโหลอยู่ไหน
แล้วก็จะทรงใหม่ แล้วก็จะทรง
อยู่ไหนนะ
อันนี้เบาะก็อาจจะปาดอีกออกอีกนิดนึง
ไม่ได้ไปกับอาชายเหรอ
ประมาณนี้ ก็มีขาเบรกนะฮะที่คดด้วยแต่ไม่หักนะครับขาเบรก ก็ดัดเอาได้ แล้วก็ มีพักเท้าเนี่ยฮะหลุดหาย